สวัสดีนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้น้าหลิวปีศาจนะสั่งคันเบ็ดมาคันเบ็ดน้าหลิวหักก็เลยสั่งมาใหม่นะครับสั่งมาจากน้าใน Facebook นะครับชื่อน้าน็อตนะครับน้าน็อตนิติพัฒน์นะเดี๋ยวน้าหลิวขึ้น ขึ้น หน้า Facebook นะเขาให้นะครับใครที่สนใจอุปกรณ์ตกปลามือสองนะมือหนึ่งมือสองนำเข้าอะไรพวกนี้นะครับมีนะครับมีนะไปดูได้นะ พวกของสะสม ก็มีนะอย่างเช่นตุ๊กตาโมเดลพวกนี้นะครับ น้าน็อตแก ชอบทางนี้นะครับใครชื่นชอบก็ทักไปคุยกับแกได้นะครับอ่ามีซื้อขายแลกเปลี่ยนนะ มา นี่นะหลิว เอาคันเบ็ดมาเล่นฮะ นี่นี่แกบอกมาแล้วนะเป็นคันจีนนะน้าหลิวก็ สนใจนะครับเป็นคัน ยู แอล นะ เอามาเล่นหน่อย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นของแพงมากครับเดี๋ยวนี้เล่นของน่ารักน่ารักครับ โอ้อย่างนี้อะไรเนี่ยน้าแกแถมอะไรมาให้ โอ้น้าแกแถมหนอนมาให้นะอ๋อตัวนี้น้าหลิวมีอยู่นะครับมีมีมีอยู่นะสีชมพูนะโอเคมาเพิ่มเติมฮะทหารทหาร โอเคขอบคุณครับ มาดูคันเบ็ดสิ มันเป็นคันสี่ท่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อันนี้น่าจะเป็นของใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นของใหม่มามีป้ายด้วยไม่แน่ใจนะ ไม่เป็นไรฮะได้มาราคาไม่แพงนะครับไม่แพงนะราคาจับต้องได้เลยนะ อันนะท่านไหนสนใจไปดูได้นะครับนะ Facebook นะน็อตนะ อีกท่อนปลาอยู่ไหนวะอ๋อโอเค นี่เลย สี่ท่อน น้ำหนักก็เบานะครับเบามากนะน้ำหนักเบามากนะ โอเคเดี๋ยวลองเสียบดูฮะลองเสียบดู อุ๊บ ทางไหนวะอ๋อนี่นี่นี่ กะกะไปก่อนนะครับลองเสียบดูก่อนนะโอเคหนึ่ง อึ๊บโอเค คันเป็นคันสีขาวนะ คันสีขาว โอ้พันดิ้นเป็น สี แดงบอล แล้วก็ทองนะเออสวยนะครับเหมือนสีรุ้งนะดูแวบๆน่าจะแวบๆดีนะครับ คันเล็กๆนะคันนี้ คันนี้ เมตรสี่สิบนะโอเคไม่ถึงห้าฟุตนะ กำลังเล่นนะฮะโอ้ยชอบมากเลยฮะ นี่จะวัดเข้าไหมเนี่ย <laughs> ช่อนเนี่ย โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณอนอตมากนะครับที่ส่งของมาถึงเร็วมากนะครับถึงเร็วมากแล้วก็ชัวร์นะครับเจ้านี้นะนะท่านไหนที่ชอบทั้งอุปกรณ์ตกปลานะคันเบ็ด รอก นี่ไปหาน้าแกได้นะครับลองไปสอบถามได้ใน Facebook แกนะครับเดี๋ยวน้าหลิวขึ้นให้อีกรอบนะครับ โอเค ได้ของแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบชุดรอกไปตกปลานะครับไปลุย <laughs>